สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกท่านผู้ชมนะครับ คืนวันที่ 8 มิถุนายน 2567 นะครับท่านผู้ชม เข้าไปถามเจ เมื่อกี้เจอยู่ในครัว <laughs> เอาเจ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง
ฝนตกแม่บ่าวเฒ่า
ฝนตกนะครับผม มาฟังนำกัน เพื่อเอฟซีเพิ่นบ่ได้ยิน
ได้ยินดีๆ
เสียงฝนนะครับ ว่าเจไปตลาดนะครับ ไปขายสลากกินแบ่งขายลอตเตอรี่ คนหลายบ่เจมื้อเช้าเนี่ย
ก็สวยๆ พุ่นนี้ แต่ว่าคนก็ปล่อยๆ บ่าวเฒ่า
คนน้อยแม่นบ่
คือมันบ่หลายคือซุนัด นัดน้อย แต่ว่า
นัดนี่น้อย
มาตั้งแต่ 4 โมง
เอาเมนูท่านผู้ชมมากินข้าวนำกัน ส้มผักเสี้ยนท่านผู้ชม ส้มผักเสี้ยน แล้วก็หมกหม้อ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
แม่น
นะครับผม
หม้อก็มีพุ่น
แล้วก็ต้มหน่อไม้
ว่าสิตำบักหุ่งสู่กินอยู่ฝนตก
เนาะ บ่าวเฒ่าว่าจะสั่งไอ้แจ่วบองมาอยู่ไหม มันต้องกินกับแจ่วบองเนอะ
เจ้าอันเฮากินนั่นบ่แต่แซ่บเด้
แม่น แต่แซ่บอยู่นะครับท่านผู้ชม
กินกับต้มหน่อไม้งามนี่เนาะ
พ้อปู่อยู่ติเจ๊
พ้อ เขาพ้อ
เพิ่นว่าจังไดก่อนที่ว่าเจ๊ตกใจ เพิ่นว่าหยังคือตกใจ
ก็ตกใจแล้วเนาะ ก่อนที่เพิ่นจะสั่งลอตเตอรี่เจ๊น่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ แม่ออกเข้าพรรษาแล้วจักสิปู่สิได้มาบ่ได้มา เพิ่นว่าจักปู่สิได้มาบ่ได้มา โลดก็เลยนบมือไหว้เนาะ แม่นหยังเจ้าค่ะ โอ้ย คือเว้าจั่งซี้ก็เลย เพราะว่าตั้งแต่ปกติภารกิจของสงฆ์เพิ่นเนาะ
ช่วงเข้าพรรษา
เข้าพรรษา เพิ่นก็อาจจะบ่ออกวัดก็ได้ แต่ว่าออกอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะบ่มาในรูปแบบว่ามาสั่งจังซี้
อ๋อ ดนฮะ บางเทื่ออาจจะบ่ได้ออกมาช่วงเข้าพรรษา
แม่น
อ๋อ เพิ่นเลยบอกเจ๊ไว้
เพิ่นเลยบอกเจ๊ไว้ก่อนที่จะสั่งลอตเตอรี่
เอาให้เจ๊ย้ำให้แน่พี่น้อง ให้เจ๊ย้ำว่าไอ้คลิปนี้ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะไปลงหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย คนด่านขุนทด แต่ว่าย่านเอฟซีฝนตกเมื่อกี้นี่ ย่านเพิ่นบ่ได้ยินนะครับ โอ้ย คุณฟ้า
โอ้ย ฟ้าแม่บ่าวเฒ่า
เอาก่อนกินข้าวนะ ปู่เพิ่นสั่งตัวใดก็สามตัวนะ
579
579
กับ 591
กับ 591
ค่ะ
เพิ่นเน้นตัวใด
เน้น 579
579 หาให้ได้เลย เพิ่นย้ำเจ๊
ค่ะ
เพิ่นฟ้าวบอกเลยมาเจ๊
ฟ้าวบอกเลย เว้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิบ่ได้ อาจจะบ่ได้ออกมา ช่วงเข้าพรรษา เพิ่นก็ทันละบอกตัวเลขเจ๊เด้ พอดีหลังจากเพิ่นเว้าบอกเจ๊แล้ว เพิ่นก็เลย
และสองตัว ปู่ที่ว่าเพิ่นมาจากองค์
สองตัว
เพิ่นมาจากรูป
สองรูป
มานำกัน
สองรูปค่ะ เพิ่นก็สั่ง 65 69
65 69
ค่ะ 50 70
50 70
เน้นที่ 50 70
เน้น 50 กับ 70
แม่น
เอาพี่น้อง อันนี้บ่าวเฒ่า เดี๋ยวกินข้าวนะท่านผู้ชมได้ให้เจ๊เพิ่นย้ำให้
ค่ะ
เสียงฝนมันเสียงดัง
โอ้ย เป็นย่านฟ้าเนาะ
เออ ย่านเอฟซีเพิ่นบ่ได้ยินนะครับ เอานี่พี่น้อง อันนี้ปู่ให้เจ๊มานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปนี้บ่าวเฒ่าจะไปลงหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนของคนด่านขุนทด อันนี้ย้ำให้เอฟซีเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ให้มา 579 กับ 591 สามตัวปู่เน้น 579 579 นี่ได้ให้เพิ่นอยืนบ่เจ๊
ได้คู่หนึ่งค่ะ
แต่ว่า 591 บ่มี
บ่มี
เพราะว่า 91 แม่กูดเพิ่นเหมาหมดแล้ว
แม่กูดเพิ่นเหมาแต่มื้อแรก
91 19
ให้แต่มื้อแรก
65 กับ 69 นี่ก็บ่ได้เนาะ
ค่ะ บ่ได้
แม่กูดเพิ่นเอาไปแล้ว 50 เอ๊ะ 50 นี่
เบิดเด้ บ่าวเฒ่า
ของเจ๊ก็เบิดบ่
ค่ะ เบิด
70 นี่เด้
ได้ตัวเดียว ตัวที่เพิ่นเน้นนี่
ได้แต่ 579
เจียมีคู่หนึ่ง
โอ้ ได้ชุดนี้ให้เพิ่นอยู่
ได้ชุดเดียว
เอาพี่น้อง
สองลูก
เดี๋ยวมากินข้าว แต่ว่าคลิปนี้บ่าวเฒ่าจะไปลงหลักร้อยพี่น้อง หลักร้อย หลักสิบบน หลักหน่วยบนของคนด่านขุนทด
ทานข้าวเนาะ
มาย้ำให้เอฟซีได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ย่านมันเสียงดัง
เสียงดังอีหลีแหละ
ฝนมันตก อันนี้ก็ยังทันได้เซา
นี่ยังปล่อยๆ ฟ้าฮ้องแวบๆ
เอาเจ๊ เอาเจ๊ที่กินกับข้าวเจ้า
แล้วแต่อารมณ์
บ่าวเฒ่านี่พี่น้อง แต่เอาบ่มี
ข้าวเหนียวก็เต็ม
บ่มีพริกหลอเนาะเจ๊เนาะ
พริกหลอเดี๋ยวเปรี้ยวมาให้
เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน เดี๋ยวจะไปเบิ่ง พาไปเบิ่งปฏิทินคำชะโนดพร้อม เอฟซีเพิ่นถามมาหลายแล้วกะ
โอ้
ไปเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้จะลงจะเน้นนะครับ หลักร้อย หลักสิบบน หลักหน่วยบนของคนด่านขุนทดได้อท่านผู้ชมเด้อ พอดีย้ำกินข้าวแล้วเลยให้เจ๊เพิ่นย้ำให้ เสียงฝนมันดังแฮง ถ่ายที่แรกย่านบ่ได้ยินนะครับ จะลงให้เช้าวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน เบิ่งในหม้อด้วยเจ๊ อู้ย เบิ่งพี่น้อง กินกันสองสามคนเด้อ
เฮ็ดไว้ซื่อ มื้อยามมื้อเช้าบ่าวเฒ่าแล้วก็บ่กิน
เอานะพี่น้องนะ กินข้าวก่อนครับผม มากินข้าวนำกันท่านผู้ชมครับ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ จะพ้อตัวนี้ล่ะ
ยามแลงจังเจอกัน
พ้อกันยามมื้อแลงพี่น้อง สู่แลงนะครับ แม่น กะทายให้เบิ่งไปนำ คนมักกะมี คนบ่มักกะมี บ่ว่ากันนะครับผม เอาพ้อกันพี่น้อง เดี๋ยวจังไปบ้าน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงหลักร้อย หลักสิบบน หลักหน่วยบน คนด่านขุนทด กินข้าวก่อนครับ ฝนหยุดตกแล้วท่านผู้ชมนะครับผม โอ้ ฟ้าไหมนะครับ ถือฮ่มมาพร้อมพี่น้อง เข้าบ้าน เข้าบ้านครับ โอ้ ฟ้านะครับผม มันจะตกลงมาอีกอยู่นี่นี่พี่น้อง มืดครึ้มอยู่นี่นะครับ เข้าบ้านครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปฏิทินคำชะโนดนะพี่น้องเนาะ จังไปเบิ่งปุ่นนะ โอ้ ฟ้าเหลี่ยม <coughs> น้ำนี่บ่าวเฒ่าก็จะได้มื้ออื่นพี่น้อง จะไปถวายปู่นะครับ เพิ่นให้ไปถวายแต่ละวัด เอาร่มไปก่อนติดไปนำนะครับผม ฝนตกช่วงนี้ ไปเบิ่งปฏิทินคำชะโนด แล้วก็จะพาเบิ่งคนด่านขุนทดพี่น้อง หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน นี่ปฏิทิน ปฏิทินคำชะโนด เอฟซีเพิ่นถามมาพี่น้อง เดี๋ยวมาเปิดให้เบิ่งนะครับ งวดที่ผ่านมา 93 ตรงๆ นะครับ เดือน นี่ครับ เดือนมิถุนา นี่ครับผม เดือนมิถุนา เอฟซีเพิ่นถามนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับผม ชุดนี้นะครับ เด่น 3 กับ 5 13 93 เด่น 5 15 95 เข้า 93 ตรงๆ ชุด 3 ตัว 613 693 เกือบแตก 3 ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่างวดนี้อาจมาได้ทั้งงวดวันที่ 1 และวันที่ 16 ครับ ชุดนี้จะเป็นเด่น 7 กับ 2 นะครับ 73 75 23 25 นะครับ อันนี้หางพญานาคจะเด่น 6 กับ 0 63 65 นะครับ หลักศูนย์ 63 65 69 หลักศูนย์ 03 05 09 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชม เอฟซีถามมา แต่ว่าชุดของวันที่ 1 นี่ครับ เด่น 2 กับ 7 จับบ่เข้าพี่น้อง แต่ว่ามาเด่น 2 ของเพิ่นอยู่เด้ครับ แต่ว่าบ่มี 24 26 29 20 เอานี่งวดวันที่ 16 เด่น 3 กับ 1 38 39 30 18 19 10 นะครับ แคปหน้าจอไว้ <laughs> อันนี้ครับผมแคปหน้าจอนะครับ งวดวันที่ 1 มา 93 ตรงๆ ตัวนี้ 3 ตัวเกือบแตก บ่แน่เด้อพี่น้องเด้องวดนี้ 73 75 23 25 หรือหลัก 6 63 65 69 03 05 09 โอ้ ตรงกับเลขปู่ให้มาเลย 65 69 นี่ 05 พร้อมนะครับ เอามาเบิ่งหลักร้อยพี่น้อง หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับผม คนด่านขุนทดนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ขอบคุณนะครับสำหรับคนด่านขุนทดนะครับผม หลักร้อยเพิ่นว่าสูตรนี้เดินดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม บ่เด็ดจริงบ่แน่จริงบ่ลงให้ท่านผู้ชม เอาลองเบิ่งนะครับ แคปไปเบิ่งจะแม่นคือเพิ่นว่าบ่ <coughs> หลักร้อย 3 กับ 4 หลักสิบบน 2 กับ 1 หลักหน่วยบน 6 กับ 7 นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับผม อันนี้บ่าวเฒ่าจะสรุปให้กับปู่ให้เจ๊มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเจ๊วังคำนะฝนตกแฮง ย่านเอฟซีบ่ได้ยินนะครับ ก็เลยมาสรุปให้ในคลิปนี้นำ ปู่ให้เจ๊มานะครับ ปู่นะครับที่เพิ่นไป ตลาดนัด เพิ่นไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับ เพิ่นก็ย้ำเจมาว่าตัวนี้นะครับ 579 คือดังแท้ละพี่น้อง กับ 591 นี่ เพิ่นว่าให้เน้นตัวนี้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ คนด่านขุนทดถ้าจับเนาะพี่น้องเนาะ ชุดบนก็จะได้สี่คู่ 26 27 16 17 ได้พี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้ เขียนตามที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ผู้ใดจับคู่ก็จับเอานะครับ หลัก 10 คือ 2 กับ 1 26 27 16 17 สามตัวเอาหลักร้อยใส่ 326 327 426 427 นะครับ สำหรับคนด่านขุนทด อันนี้ปู่ให้เจ๊มา เพิ่นเน้นชุดนี้นะครับ 65 69 นี่ตรงกับปฏิทินคำชะโนดที่พี่น้องเนี่ย ปฏิทินคำชะโนด ของเดือนต่อไปท่านผู้ชม เดือนกรกฎา <laughs> เอานะครับ นี่ครับ ของเดือนมิถุนานี่พี่น้องแคปหน้าจอนะครับผม ตรงกันนี่ 65 69 นี่นะครับท่านผู้ชม สำหรับปู่ให้มานี่ 65 69 นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับหลักร้อย หลัก 10 บน หลักหน่วยบน คนด่านขุนทดนี่ครับผม หลัก 10 บน 2 กับ 1 หลักหน่วยบน 6 กับ 7 เพิ่นว่าหลักร้อยนี่นะครับ เดินดีสูตรนี่นะครับ 3 กับ 4 ครับ เอาบรรยากาศคืนวันที่ 8 มิถุนายน 2567 ได้พี่น้องเด้อนะครับผม ฝนตกบางหัวค่ำนี่ตกแฮงคักท่านผู้ชม ตกแรงมากเนาะพี่น้อง จังว่าไปคุยกับเจนะครับ ก็เลยมันเสียงฝนแฮง บ่าวเฒ่าก็เลยมาย้ำในคลิปนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเบิ่งท้องฟ้านะครับผม สำหรับปู่ให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับ 579 นะครับผม สองตัวกับ 50 มาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เลขประจำบ่าวเฒ่านี่ 50 นี่ มาสู่งวดบ่ออกจักเทื่อนะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม กะพ้อกันยามแลง จะถ่ายบรรยากาศยามแลงให้เบิ่งพี่น้องนะครับผม <laughs> บรรยากาศกินข้าวนำแน่นะครับ เอาขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ฝนหยุดตกแล้วพันอ้าว อบอ้าวเนาะพี่น้อง นะครับ มันจะตกลงมาอีกอยู่เด้ อีกอยู่นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ